อาจารย์ดูสิครับเนี่ยมันจะตรงนี้จะชัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ชัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาแอบแอบแอบตรงนี้ก็ได้
ชัด แต่พอมาข้างหลังเนี่ย
ไว้ในตู้ที่ที่
อ่าแต่ยังยังไม่ลึกพอเนี่ยตรงนี้ยังเบลอนะเนี่ย
ยังเบลออยู่
แต่ถ้าถ่ายด้วยกล้องตัวนี้นะครับ
ในตู้เขามีอะไรไหมล่ะ
จะชัดแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
อ๋อ อ่ะ
จะเป็นมิติเดียวกัน
ฝากฝากฝาก
ใช่ครับ
อันนี้มันเหมือนค่อนข้างเหมือนจะแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอ
หลังเบลอ
หลังเบลอไป
เพราะว่า depth เนี่ยความชัดลึกเนี่ยไม่สามารถที่จะคุมได้
ใช่ครับ
แล้วเป็นวัตถุที่เล็กมากด้วยนะครับ อันนี้ต้องเข้าไปใกล้ใช้เลนส์ macro ถ่าย เลนส์ macro คือเลนส์ตัวเล็กตัวนู้นนะครับที่เราใช้
ครับ
อืม
อันนี้ก็เลนส์ macro เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่า เลนส์ macro ตัวนี้เราสามารถจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็ไอไอไฟล์รับภาพมันใหญ่
ครับ
แล้วมันก็ละเอียดมากถึงร้อยห้าสิบล้าน
เนื่อง เนื่องจากบางส่วนเนี่ยเป็นด้วยมิติของพระมากกว่า
อืม
เป็นด้วยมิติของพระที่มีมุมลึกมุมตื้น
อืม
แล้วก็มีส่วนล้อส่วนโค้งที่มากไป
ครับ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 
แต่ถ้าดูมันมาดูฝั่งนี้เป็นเป็นสมเด็จพระสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยจะมีมุมอีกไม่ไม่ไม่กี่มุม
อ่าไม่ไม่ไม่ลึกมาก
ไม่ลึกมากจะไม่มีแนวนูนอะไรที่มันโดดเด่นหรือว่าซับซ้อนเลย
ไม่ลึกมาก ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เป็นในโซนนี่ในนี้จะชัดเจนเสมอ
อืมอืม
ภาพจะดูเสมอหมดเลย
ครับครับครับ
ทุกส่วนเลย
อันนู้นก็ใกล้เคียง
ใช่ อย่างนี้ก็
ใกล้เคียงเนี่ย
เห็นไหมยังมวลสารมวลสารเล็กมวลสารเล็กเห็นหมด
คือชัดมากอาจารย์ก่อน
ใช่ใช่มันมันคมชัดจริงๆ
ชัดมากชัดมาก
สวยแล้วมีมิติของ
เหมือนเหมือนเหมือนแบบ
องค์จริงเลย
เหมือนแบบ องค์จริงอยู่ในนี้
ใช่แล้วโดนคือองค์จริงพระโดนแสง
เหมือนเหมือนเหมือน เนี่ยเนี่ยเหมือนจับองค์จริงเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
สวยมาก
สวยสวยสวย
อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง เม็ดพระกำแพงนะอันนี้เม็ดสินเทา
อืม
แล้วก็มีตามองค์ทุกจุดเลยเม็ดขาวเม็ดเทาเม็ดดำนะ
มวลสารทั้งหลายเลย
พิมพ์ใหญ่เท่าปัจจุบัน
ใหญ่
ล่ำใหญ่
ค่ะ สวยมาก
อันนี้แท้จ๋า แท้เลย
อันนี้เรียกว่า
พระบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้
อืม
ที่หมูที่หมาเนี่ยตอนนี้นะพูดตรงๆเลยนะ ต้องมีห้าล้านนะ
อืม มีห้าล้านใช่ไหม
ต้องมีห้าล้านนะตอนนี้คุยกันแบบพวกๆกันนะ
อ่า
นี่ดูไว้ดูไว้
มีห้าล้านขึ้นใช่ไหม อืม
ดูละเอียดนี่คราบผุเห็นไหม
โอ้
คราบผุ
นี่เป็นเม็ดๆเลยอาจารย์บอก
ของ นี่นี่นี่ใช่เป็นคราบผุ
แบบชัดมากเลยนะ
ใช่ เห็นไหมเป็นคราบน้ำมัน อ่ะใช่ครับใช่ครับ นี่เป็นคือ อิวเห็นไหม
อืม
ที่เหลือออกมาจาก
ล็อกห้องยังล็อกข้างหลัง
อะไรนะฮะ ไอ้องค์นี้ไม่เห็นครับองค์นี้ไม่เห็นครับ องค์นี้เห็นด้านหน้าอย่างเดียวครับ นี่นะ
สวยเกินบรรยาย
เข้ามา นี่เห็นไหม
อืม
นี่หมดนะ มันที่ยืนบังแสงนะ
อืม บางสวย นี่ มันจะ ชัดเป้ง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่พระรอดทรงเครื่องค่ะ
นี่ นี่นี่เขาเรียกว่าพลอตักลบ
ยอดนักรบ
นี่นะฮะดูเส้นสายและปีน้องหูตามที่ติดชัดเลย
ใช้ได้ยัง
รูปนี้เข้าใจว่าเป็นถ่าย หน้าชัดอาจจะเป็นเอ่อโซนเอ่อที่ซูมเข้าไปเป็นหน้าชัดหลังเบลอ
เจอครับเจอครับ
เพราะว่ามิติลงไปไม่หมดโลโก้ยังเบลออยู่
เอาเราต้องซื้ออะไร
อืม
นี่คือโลโก้
อืม
มีเส้นน้ำตกด้านล่างนะอ่าที่เราซูมเข้าไปเส้นเส้นพวกนี้เส้นนี้เส้นพวกนี้ติดชัด จะต้องติดชัดติดชัดเป็นพิเศษด้วย
อืม ถ้าไม่ชัดก็
มันมันมันถ้าไม่ชัดหรือเบลอเบลอไปเนี่ย จะเป็นของที่ล้อพิมพ์
อืม
ตอนนี้ก็มาดูถึงเรื่องการถ่ายภาพสตูดิโอนะครับเพื่อจะเป็นภาพที่ขยายใหญ่ออกมาด้านหลังนี้ได้ที่ได้เห็นนี่นะครับนี่ก็น่าจะเป็นขนาดที่สี่สามสิบ
ค่ะ ที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ
โดยประมาณโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการทำ เดี๋ยวให้คุณ
ให้ท่านวสันต์บรรยายนะคะ
ครับผม
ค่ะคือยังไงบ้างคะท่านวสันต์
ครับ
เริ่มต้นครับ
ค่ะ
เอ่อภาพที่อยู่ข้างหลังนี่นะครับเราถ่ายด้วยกล้อง Canon นะครับความละเอียดเนี่ยก็คือห้าสิบล้านพิกเซล
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังพัฒนา จะถ่ายพระ ที่มีรูปทรง
ค่ะ
สูงต่ำที่ต้องการให้มีความคมชัดตลอด
ค่ะ
เนื่องจากกล้องรุ่นนี้เฟสวันเนี่ยนะครับเขาจะมีโปรแกรมพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะถ่ายให้ พระทั้งองค์เนี่ยนะครับมีความคมชัดตั้งแต่บนไปถึงล่างสุด
อืม
ช็อตหนึ่งใช้เวลาใช้ถ่ายประมาณสิบครั้ง
สิบครั้งข้าง
สิบช็อต
สิบช็อต
ด้านหน้าหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ทั้งหมดเหรอคะหรือยังไง
ต่อการกดหนึ่งครั้งใช่หรือเปล่า
หนึ่งครั้งก็คือหนึ่งช็อตนะครับแต่แต่
อ๋อ อืม
อ๋อ
มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้ว
ตามลำดับ
อ๋อ
ทั้งสิบช็อตนี้จะมารวมเข้าเป็นภาพเดียว
อื
เพราะฉะนั้นความคมชัดนั้น
ม
พระที่มีทรงนูน ก็จะชัดตลอด
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ยกล้องทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นก็จะไม่มี ต้องมีโปรแกรมนี้เท่านั้นถึงจะทำได้และกล้องเฟสวันนี้เท่านั้นที่ทำต้องผ่านด้วยคอม
อืม อ๋อ ต้องเป็นกล้องแบบนี้แล้วก็มาที่คอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเราเองก็เลยไม่ได้ ยังไม่ได้กำหนดราคาเลยว่าควรจะ
อ๋อ
ถ่ายช็อตละเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ถ้าธรรมดาพวกนั้นก็ราคาก็ปกติไม่แพงแล้วครับ
ไม่แพงนะคะถ้าถ่ายถ้าถ่ายเอาแค่รูปพระเฉยๆอย่างนี้ไม่แพง
ไม่แพงเพราะมันง่าย อ่าใช่ใช่แต่นี่เร็ว
แต่ถ้าอัดออกมาเป็นกรอบนี่คือแพงใช่ไหมคะ
เออก็มีก็มีราคาอยู่ครับ
อ่า
ถ้า
แล้ว
ก็จะมี
ต้องมี
ก็ราคา
ราคา
ราคาก็
ก็เป็นตารางนิ้ว
ค่ะ
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่
แล้ว
นะคะ
ขนาดมันมีผ้า
แต่ขนาด
ค่ะ
ผ้าใบ แล้วก็มีกระดาษ
ค่ะ
แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีใส่เฟรมใส่กรอบหรือจะไม่ใส่กรอบอะไรประมาณนี้กรอบก็มีหลายราคา
ค่ะ ค่ะ
ก็หลากหลายราคาแล้วแต่เลือก
นะครับแล้วแต่ แล้วแต่เลือกแล้วแต่คุณภาพ
ก็คือ อ่าท่านอาจารย์วสันต์นี่ก็คือท่านรับถ่ายภาพอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายภาพพระใครที่มีพระผ่านมามาถ่ายได้เลยนะคะ
ได้ครับ
อ่าท่านยินดีบริการนะคะ
ผ้าดีๆ ครับยินดีเลยครับ
มีแบบผ้านะครับแล้วมีแบบกระดาษ
อ่า
กระดาษ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ่ายคุณภาพดีสตูดิโอนะซึ่งราคาเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวโทรติดต่อสอบถามกับทางร้าน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวใส่เบอร์โทร
คุณวสันต์สตูดิโอได้เลยนะ
เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะคะ
ที่สำคัญเนี่ยนะครับภาพเหล่านี้
ใช่
ใช้ inkjet ใช้หมึก inkjet ยิงเพราะฉะนั้นทางบริษัทผู้ผลิตนั้นยืนยันว่ามีอายุถึงเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีโอ้ไม่น้อยนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เหมือนกับ
จะ ถึงลูกถึงหลานเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนกับภาพที่ใช้น้ำยา
ค่ะ
น้ำยาสีที่ล้างนะครับอันนี้เขา
ครับ
ค่ะ
บอกทนกว่า
อืม
ทนกว่า
ซึ่งเป็นคุณภาพดีนะ
ระบบ inkjet ครับ
อืม
คุ้มค่าเลยแหละคุ้มค่าอยู่ถึงลูกถึงหลานเลยและเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับ
อืม
ปีนี่ไม่น้อยนะ
อืม
ครับ
โอเค
แล้วก็ ทุกคนที่ชมอยู่นะคะทางข่าวหมวยหรือทางช่อง YouTube เจ๊หมวยเบิกบานแล้วก็ข่าวนะคะอินไซต์ตำรวจนะคะก็ ถ้าข้องใจอะไรยังไงคือสายตรงหาหมวยได้เลยนะคะหมวยจะตอบทุกคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือหนึ่งไม่ใช่แค่ชมรมพระ
ใช่
ค่ะ
มี
สองมีครบวงจรนะคะโดยท่านวสันต์มีเป็นร้านถ่ายรูปให้เลย แล้วก็
สตูดิโอนะ
มีพระให้ชม
มีพระให้ชมมีข้าวให้ทานนะที่ร้านนะ
อ่า ใช่ เออครบวงจร
เดี๋ยวจะต้องไปลงไปดูเมนูอาหารด้านล่างด้วยนะที่นี่ก็ทานอาหารอร่อยเสร็จแล้วก็ชมพระเครื่องด้วย
ใช่ค่ะ ชมพระเครื่องเครื่อง
พระเครื่องด้วย
อยากถ่ายพระขึ้นมาถ่าย
ขึ้น
อืม
อยากถ่ายรูปขึ้นมาถ่าย
มาถ่าย
ถ่ายรูปก็ได้ครับอ่า
ใช่
โดยช่างฝีมือไม่ไม่ต้องพูดถึงฝีมือคือ
ตรงนี้ เกินละมือพระการเกินละมือพระการละ
คือคือคือ คือไม่รู้จะ
บรรยายยังไงอะนะ
จะชมจะชมว่ายังไงเนาะเพราะว่าเขาเขาที่สุดแล้วค่ะคือท่านอาจารย์วสันต์นี่คือที่สุดนะคะที่สุดของประเทศไทยคนหนึ่ง
ใช่สุดแล้วสุดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ
ก็ว่าได้เลยนะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นกล้องที่ถ่ายทีเดียวนะ เราต้องทำระนาบ ฐานกับหน้าไม่ไม่ใช่แสง
ไล่แสง
ระระระนาบ ฐานกับหน้าเนี่ยต้องอยู่ในระนาบเดียวกันเพราะไม่งั้นเวลาเราโฟกัสเนี่ยนะครับถ้าหน้าชัดฐานจะไม่ชัด
อืม
อ๋อ
ฐานกับหน้าเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยไม่ชัดเพราะเนื่องจากว่าข้างหลังองค์พระเนี่ยจะมีส่วน ส่วนที่ต่ำไปแล้วก็ส่วนที่สูงเพราะฉะนั้นต้องใช้ดินน้ำมันมาถ่วงแต่ถ้ากรณีอย่างนี้อาจจะไม่ต้องใช้เลยเนื่องจากว่ามันสามารถยิงไปทุกจุดเลย
ใช่ครับ
ไหนลองยิงให้ดูสิ เป็นไงหน่อย ได้ไหม
อยากได้ แปดล้าน แปดล้าน
เป็นล้านเหรอ
แปดล้านพอ
แปดล้าน
ล้านที่เก้านี่บ๊ายบาย
ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ผมโฟกัสอยู่เพราะว่าสูงต่ำ เดี๋ยวโฟกัสได้
นี่นะครับเราดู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 ที่เลนส์นะครับ
อ่าอ่าใช่ เลนจะขยับ
อืม อืม
สิบช็อตพอดี
อืม อ๋อแต่ละองค์นี่ต้องต้องสิบช็อตใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ครับต้องสิบช็อต
ค่ะ
คือเหมือนคล้ายๆว่า auto focus ไล่ลำดับของความชัดเจนถูกต้องไหมครับ
คือกล้องอ่าคือกล้องเขาจะ run ของเขาเองเราตั้งค่าไว้ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วมันก็จะประเมินผลให้มันชัดตลอดแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยถึงจะยิงออกเป็นรูป
ค่ะ อืม
เอาละตอนนี้ถ้าเรา
คือทันสมัยมากนะคะท่านผู้ชม
ครับตอนอันนี้อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นกล้องตัวแรกที่ทำ ที่มีการถ่ายพระนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะผมเพราะคนที่ขายกล้องตัวนี้
น่าจะใช่ ค่ะ
ไม่เคยพูดถึงว่ามีใครซื้อไปถ่ายพระเลย
อืม
ไม่มีใครซื้อไปถ่ายพระ
เพราะว่ามูลค่าค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทั้งเลนส์ทั้งกล้องที่จริง
สูงเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้าง
ที่จริงเลนส์เลนส์นี่นะครับ
ไม่ค่อนข้างนะสูงมากเลย
สูงเลยใช่
เลนส์นี่เป็นแสนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวหลังเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณล้านล้านเจ็ด
โอ้โห
ล้านเจ็ด
นี่ไม่รวมค่าขนส่งนะอาจารย์ก๊อฟ อ่า
โอเคครับผม
อ่า ไม่พูดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีคำพูด
อ่าไม่หนักไม่หนาอย่าไปเดินใกล้นะคะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวชนเอา
แต่เชื่อไหมครับเวลาผมไปถ่ายรูปเรือเนี่ย ผมไปถ่ายฟรีนะ
เรือ
เพราะ
นี่ไง
พระที่นั่ง
ไม่มีใครจ้างผมถ่าย
นั่นไง
เดี๋ยวเราจะไปดู
ได้
แน่สุดยอดนะคะ
คือ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ อ๋อเดี๋ยวให้ใคร
ใช้กล้องตัวเดียวกันนี้ใช่ไหมคะที่ไปถ่ายรูปเรือ
ตัวตัวเนี้ยตัวนี้แหละครับ
นี่นั่นน้ำหนักเยอะขนาดนี้นี่
อืม รูปรูป
ใช้ขาครับ
อ่ารูปรูปเรือที่ว่านี้เป็นรูปเรือของอ่า
อ๋อ
เรือสุพรรณหงส์นะครับทั้งหมดห้าสิบสองลำครับ
เรือสุพรรณหงส์นะคะ
กิโลหนึ่งกิโล
อืมภาพสวยๆที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ฝีมือท่านอาจารย์วสันต์นะคะทั่ว
หนึ่งสองกิโลได้ไหม
ประมาณ
โลกที่ได้เห็นนี่นะคะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงหนึ่งกิโล
อืม
เออเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ผมขึ้นไปบนดาดฟ้าไปเอา ไปเอาไปเอารูปที่ รูปที่อยู่บนดาดฟ้า เอามาสักสามสี่สามสี่ม้วน
อืม
แล้วเดี๋ยวมาเปิดให้ดู
ค่ะ
พวกเราจะต้องไม่เคยเห็น เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆในโลกนี้ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีใครทำ
ไม่ได้
โอ้ถ้าออกไปนี่ถ้ามี
เออออกสื่อออกอะไรไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
ถ่ายแล้วทำเก็บไว้ถูกไหมครับ
เก็บไว้อย่างเดียว
ถ้า
อ๋อ
เปิดเผยกับช่องหมวยช่องแรก
ช่องแรกเลยครับ
อู้กราบขอบพระคุณมากค่ะท่าน
สาธุสาธุ
นี่ไงหมวยก็มีบุญนะเนี่ย
ใช่
เนาะ
ธรรมะจัดสรรครับ
โอ้ย
ถ้าไม่มีรายการนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไม่มีใครรู้
เห็นเป็นบุญตานะคะ
ได้
คือบอกไว้เลยว่า
เป็นการต่อเนื่องถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อาจารย์แต่ละท่านตรงนี้คือไม่ธรรมดา
ใช่
และที่ไม่ธรรมดาที่สุดก็คือเจ้าของชมรม
ไม่ธรรมดาบุญบารมี
ไม่ธรรมดาบุญบารมี ดูหน้าท่านสิคะอายุเจ็ดสิบหกแต่หน้าท่านหน้าหมวย
คือ พี่บอก พอพอกัน
จะจะแก่กว่าขึ้นมาทันทีเลย
พอ พอกัน อย่ามายออย่ามายอ
ไม่ไม่จริงๆค่ะจริงๆ